ล้ำหน้าไปพุ้น โต เดี๋ยวกระโดดอีหลีนี่ ปาโต สูตรดั้งเดิมเฮาเนาะ นี่ เยอะแยะเนาะ โอ้ ขนาดว่าสองด่างนะนี่ ขนาดว่าบ่ค่อยถืกปานใดเนาะ เนาะ โอ้ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวอาทิตย์คือเก่าเนาะ ทางช่องหากินอยู่ถิ่นลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาในค่ำๆ นี่แหละ แต่ว่ายังเว็นอยู่ แต่บ่เว็นปานใด <laughs> โอ้ย มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพามาลองสูตรเหยื่อกุ้งเนาะพี่น้อง เหยื่อกุ้งมีอยู่สองสูตรเนาะ ปกติมันจะมีหลายกว่าหั้น แต่ว่าสูตรของบ่าวอาทิตย์ที่มักใช้นะ มีอยู่สองสูตรด้วยกันเนาะ ระหว่างสูตรบ้านนอกกับสูตรในเมือง ว่าซั่นซะ เว้าแบบซี้ซะ เพราะว่าสองสูตรนี้มันแตกต่างกัน เพราะว่าสูตรบ้านนอกนี่ มันจะเป็นสูตรแบบบ้านๆ เฮานะ แบบบ่ได้เสียเงินเสียคำไปซื้อหยังเลยเนาะ แต่ว่าสูตรในเมืองนี่ คือแบบว่าซื้อเอาอยู่ร้านค้า แบบว่ามันบ่ท่วงบ่ทันว่าซั่นซะ ยามเฮาจำเป็นเฮาอยากใช้เฮาฟ้าวว่าซั่นซะ เฮาไปร้านค้าเฮาซื้อเอาแล้ว แล้วก็ไปใส่เลยโลดนะ แบบง่ายๆ เลยเนาะ มาเบิ่งกันเลย สองสูตรนี่สูตรใดสิหมานกว่ากัน บ่าวอาทิตย์สิใส่ไว้ห่างๆ ห่างก็บ่ห่างปานใด ก็ประมาณ 2 เมตร สองอันนี้ อันใดสิหมานกว่ากันเนาะ บัดนี้เฮามาเบิ่งสูตรกันก่อนเนาะ ก่อนอื่นบ่สิไปใส่เนาะ เฮาต้องมาเบิ่งสูตรกันก่อน ระหว่างสูตรบ้านนอกกับสูตรในเมืองสิเป็นแนวใดเนาะ มา ต้องมาเบิ่งนำกันเนาะ เรื่องใส่เฮาจั่งว่าทีหลัง นี่ โอ้ย ลืมเอาบ่วงมาพี่น้องเอ้ย สิเอามือแล้วจกนั่น นี่เป็นหัวอาหารปลาดุกเนาะ นี่มันสูตรในเมืองเนาะ เฮาจะเว้าเรื่องสูตรในเมืองก่อน นี่เป็นหัวอาหารปลาดุกเนาะ ที่บ่าวอาทิตย์เอามา ก็บ่หลายปานใดเนาะ มีแต่ใส่แต่สองด่าง บ่จำเป็นต้องใส่หลายเนาะ เอาเบิดนี่เลยเนาะ เบิดกระปุกเลยเนาะ ซื้อมาก็บ่แพงดอกพี่น้อง 6,000 กีบอันหนึ่ง ปุงหนึ่งนี่เนาะ ก็ปกติก็ 5,000 แต่ว่าเงินมันคลาดเคลื่อนนะ ก็ราคาเลยคลาดเคลื่อนนำ 20 บาทนั่นแหละเขาเจ้าขาย อยู่บ้านของบ่าวอาทิตย์เนาะ ขายราคาก็สิประมาณนี้ 18 หา 20 บาทนี่แหละ นี่ กลิ่นแรง นี่ มาผสมกันเลยเนาะ คั้นใส่กันเลยนี่ คั้นให้มันเข้าที่เลย สมกับหัวอาหารปลาดุกเนาะพี่น้อง ย้อนเป็นหยังจึงว่าใส่อันนั้นหัวอาหารปลาดุกนำ เพราะว่ากันหัวเนาะ อยากให้ปลาเข้านำเนาะ ถ้าสิมีปลาวะ แต่เป็นก้อนอันนี้ คือสิเข้ากันอยู่เนาะ ก็แต่บ่เข้า 100% ดอก แต่ว่าเข้าเลยแหละ โอ้ย หมด เวลาเฮาก็จำกัดเนาะพี่น้องเนาะ กินนี่ใส่ได้เลย นี่ เอาตัวนี้ใส่เนาะ เอาตัวนี้มาเสียบ พวกเอา ตัวนี้ใส่ อันนี้เนาะ บาดนี้เป็นสูตรที่สองนะพี่น้อง สูตรที่สองนี่ จะมีห้ำเนาะ ห้ำกับห้ำอ่อนๆเนี่ยเนาะ ให้มันคลุกเข้ากันเด้ ห้ำแล้วก็ ข้าวจี่เนาะ ข้าวจี่ เอาข้าวสุกมันก็ในติ๊บเฮาเนาะมาจี่เนาะ ข้าวเหนียวเนาะมาจี่ จี่ใหม่ๆเนาะ กุ้งมัก บูฮานเพิ่นใส่ตะกี้เนาะ กุ้งมักเด้ จี่ใหม่ๆหอมๆ <coughs> แล้วก็มันมีปลาแดกพร้อม นี่ยังเป็นตอนอยู่ ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกนี่ มีสามอย่างนี่เนาะ มีห้ำอ่อนๆ แล้วก็ข้าวจี่ ข้าวเหนียวจี่นั่นแหละ แล้วก็ ปลาแดกเนาะ ปลาแดกนี่เอาทั้งน้ำทั้งตอนแห่งคักเนาะพี่น้อง <laughs> แล้วแต่ผู้มักเนาะ กลิ่นรุนแรง นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันนี่ โอเค เฮาจะใส่อยู่สองด่างเนาะนี่ก็เนาะ อันนี้ก็สองด่างเนาะ มา ใส่กันเลยพี่น้อง เนาะ ใส่เลย เฮาใส่ด่างนี่ก็เพราะว่าย้อนว่า บ่ให้มันเหี่ยออกจากนั้นเนาะ เพื่อบัดตอนเฮาเอากุ้งมันจั่งเอาง่ายเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งบ่ยาก บ่ยากแบบเลือกข้าวอยู่ซั่น ข้าวสะกุ้ง กุ้งสะข้าวเนาะ บ่ยากเลือกกุ้งว่าซั่นซะ แบบง่ายๆเลย ใส่ตัวนั้น เออ ตัวนี้ นี่ เป็นมืดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเป็นมั่วๆเนี่ย ภาพก็วับๆวับๆเลย มาค่ำพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ เป็นแนวนี้ อันนี้เป็นของสูตรแบบบ้านๆเนาะ บ้านนอกเฮา สูตรแบบในเมืองมัน เอาไข่นี่เอาใส่เลยเนาะ ไข่ตัวปกอันนี้มา ใส่เลย นี่ยังอยู่บน อันนี้บ่ดีปานใด เอาอันนี้เนาะ เอามุ้งขาดนี่แหละ กะปิกับหัวอาหารปลาดุกตัวนี้ สูตรแบบในเมืองเนาะ แบบเร่งรัดแบบหาใส่บ่ได้เลย หาเหยื่อบ่ได้ โอ้ย พาว่าซั่น เข้าร้านค้าจึด ขี่รถแวะเข้าไปจึด เลือกเอาสองอย่าง ประมาณ 10,000 นี่แหละ ลงทุนอยู่ส่ำนี่แหละ นี่ อาหารปลาดุก นี่ ปลาดุกกับกะปิ บ่ฮู้ว่าตัวใดสิหมานเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้เลย ไป ใส่เฮียงกันเลยเนาะ นี่ โอ้ย มาในค่ำๆ มืดๆ พี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไปเลยหนึ่งอัน สองอัน อันก่อน บัดนี้เอาของบ้านนอกเฮาบัดนี้ เอาของบ้านๆ เฮา สูตรบ้านๆ เฮาบัดนี้ นี่ สูตรเมืองกรุงกับสูตรลูกทุ่ง <laughs> นี่ โอเคเนาะ เฮาสิไปใส่ก่อน เอาอย่างละอันเนาะพี่น้อง นี่ อย่างละอันเนาะ ให้ลงไปใส่ทางลุ่มเลยเนาะ ไป นี่สูตรเมืองกรุง อันนี้สูตรลูกทุ่ง ว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ ไป เบิ่งกันเลย เฮาสิเอาสูตรลูกทุ่งเนาะ เอาใส่ก่อนเนาะ เอาลูกทุ่งเนาะลงก่อน สูตรเมืองกรุงเนาะพี่น้องเนาะ ให้ใส่ห่างกันประมาณเมตรปลายหา 2 เมตรนี่เนาะ โอเค เมตรปลายเนาะ บ่ฮอดเนาะ 2 เมตรเนาะ ไป
นะ บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มาตอนยามเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ มาพ้อกันแล้วบัดนี้ ตอนยาม ขั้นตอนยามเนาะ นี่ ต้องมาลุ้นนำกันเนาะ ระหว่างเหยื่อบ้านนอกกับเหยื่อในเมือง ตัวใดสิหมานเนาะ <laughs> ตั้งใส่ชื่อเหยื่อคักเนาะ เว้าเฉพาะสูตรของบ่าว Athit เนาะ
ขาสั้นใหม่นะ น้ำลึก เริ่มจากเหยื่อบ้านนอกเฮาก่อนเนาะ โอ้ ถืออยู่เนาะ แต่ก็ บ่หลายปานใดเนาะ ถืออยู่ถืออยู่ เหยื่อบ้านนอกเฮาตัวนี้ มาเหยื่อในเมืองเนาะบัดนี้เนาะ กินแล้วมันสิแห้งกว่ากัน เออถือเหมือนกัน ซุยซีพี่น้องเอ้ย มา กินกันลงอย่างอีหลี ไม่ค่อยได้ดิ โอ้ในเมืองเลยเนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้มันต้องเป็นสูตรของในเมืองอยู่แล้วหลาย เฮ้ยสิเอาออกเนาะ คนในเมืองออกก่อน นี่ มา ปานนี้ นี่ เนี่ยอันในเมืองเขาอันนี้ เหยื่อบ้านนอกอันนี้ เบิ่งหลายอยู่บ่ ไป โอ้ย จกยากเนาะเอาหินออกมา ของบ้านนอกเขานะตัวนี้เนาะ บ้านนอกเขาหน่อยกว่าเนาะในตอนนี้เนาะ ในเมืองเขาจะหลายกว่านี่ ไปอีกจุดหนึ่งแล้วเขาจะมาสรุปกันเนาะว่าที่ใดตัวใดหน่อยตัวใดหลายเนาะพี่น้อง แยกไว้ อันนี้ของในเมืองอันนี้ของบ้านนอก <laughs> นี่ไหนกัน ผักกันพี่น้องเอ้ย ไป
นี่จะบ้านนอกแล้วก่อนเนาะ สมควรนะพี่น้องเนาะ สมควรสมควร โอ้ เดี๋ยวบ้านนอกเขาก็บ่ธรรมดาเนาะโอ้ ลำนาไปผม ตัว เกี่ยวกระดอยลีนี่โอ้
อันนี้ก่อน เยี่ยมกุ้งเขา เยี่ยมกุ้งเข้าไป ในเมืองเข้าไป ไม้มันบ่ไม้ โอ้เลิกนี่ ตอนใส่คือยังบนเลิกปานนี้ ขาดเบิดเลยนี่เนาะ โอ้ย กะปูถืกซะแล้ว โอ้ เหยื่อในเมืองมีฮอดกะปูพี่น้องเอ้ย <laughs> มีฮอดเหยื่อ มีฮอดกะปูเนาะ เหยื่อในเมืองเนาะ นี่ นี่ โอ้ย ได้หน่อยเดียวพี่น้อง ได้กะปูพร้อมกัน แต่ว่าได้หน่อยเดียวเนาะ เปรียบเทียบบ่ส่ำเหยื่อบ้านนอกเลยเนาะ
นี่ ก็ต้องมีกะปูนี่ของในเมืองเนาะ ก็ต้องบ่มีกะปูนี่ของบ้านนอก มันติดปากไปเลยพี่น้องเอ้ย ของบ้านนอกกับของในเมือง เริ่มจากของในเมืองเนาะก่อนเนาะ มา เวลาเป็นได เยี่ยมกระซาบมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เยี่ยมกระซาบมาเรียบร้อย บ่าวอาทิตย์ไปเกี่ยมกระซาบมาเรียบร้อยแล้ว ถอกลงอันนี้ก่อน ลงถ้วยก่อน มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง มันกุ้งไข่บ่จ๊ะ บ่ได้ไข่เนาะ เบิดฤดูดีๆ ฤดูไข่เพิ่นก็ ฤดูเดือน 5 เดือน 6 เนาะ ถือว่าเบิดหนึ่งอัน ของในเมืองเฮาสิเป็นจั่งใดเด้ จักโตเด้เนาะ หายากพี่น้องกุ้งนี่ เริ่มหายากไปเรื่อยๆ เนาะ มีกะปูอะ จุดที่สองนี่ถืกกะปูเนาะ เหยื่อกะปีเฮาเนาะ เหยื่อในเมืองเฮา เอา เรียบร้อยพี่น้อง เหยื่อในเมืองเขาจะส่ำนี้ นี่ เยอะแยะเนาะ โอ้ ขนาดว่าสองด่างอันนี้ ขนาดว่าบ่ค่อยถืกปานใดเนาะ เนาะ โอ้
มีแต่สองด่างเท่านั้น คักๆๆ พี่น้อง ไป มาที่เหยื่อบ้านนอกเฮาบ้างบัดนี้ เป็นจั่งใดบัดนี้ นี่ ด่างเดียวก็ส่ำเลยเนาะ ด่างเดียวก็ส่ำกันกับอันนั้นแหละ ก็ส่ำกันกับสองด่างของเหยื่อในเมืองเนาะพี่น้อง โอ้ย ส่ำด่างเดียวนะ ด่างเดียวของเหยื่อบ้านนอกเฮา นี่ ด่างที่สอง โอ้ย ด่างนี้ได้น้อยเดียว <laughs> โอ้ย ก็สิสูสีกันแล้วแนวนี้ มีแมงตับเต่าพร้อมเนาะ
เรียบร้อยพี่น้อง นี่ ปาดโต สูตรดั้งเดิมเฮาเนาะ เหยื่อบ้านนอกเฮา อันนี้เป็นเหยื่อในเมืองเฮาเนาะ โอ้ แตกต่างกันหลายพี่น้อง สรุปแล้วว่า สูตรบ้านนอกเหยื่อแบบเดิมๆ เฮานี่ เข้าดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เข้าดีกว่าสูตรแบบในเมืองเนาะ